รักแท้ดึงดูดได้นะคะ ยิ่งกว่ามูเตลูอีกนะคะสำหรับคนที่ต้องการความรักแล้วนะคะ ก็ฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มีทัศนคติที่ไม่ดีเรื่องความรักก็ผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้สำหรับคนที่ต้องการรักแท้แล้วก็ต้องการความจริงจังเกี่ยวกับความรักแล้วค่ะ นั่นหมายความว่าคุณจะต้องล้างสมองใหม่ทั้งหมดค่ะ จากเดิมที่คุณเคยมีประสบการณ์ที่แย่เรื่องของความรัก หรือว่าความรักปัจจุบันนี้อาจจะไม่ดี แต่คุณโฟกัสใหม่ว่า ฉันต้องการความรักที่ดี ฉันต้องการความรักที่ดีที่สุด ฉันเชื่อว่าฉันมีรักแท้ ฉันเชื่อว่าฉันมีคนรักที่แสนดีและอบอุ่น หลับหูหลับตาเชื่อเข้าไปค่ะ คนไหนที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกมีความสุข คุณก็ดึงดูดคนนั้นไว้ คนไหนที่เข้ามาแล้วไม่ใช่ คุณจะไม่เสียดายแล้วปล่อยเข้าไปอย่างรวดเร็วค่ะ เพราะคุณถือว่าชีวิตเรานั้นมีค่าเกินกว่าจะหมดเวลากับคนที่ไม่รักเรา ไม่ต้องคร่ำครวญถึงความรักในอดีต ไม่ต้องกังวลใจกับอนาคตนะคะ แต่อยู่กับปัจจุบันและความเชื่อมั่นว่าคุณมีความรักได้ค่ะ และแน่นอนว่าหัวกระไดไม่แห้งแน่นอนค่ะ เมื่อคุณใช้พลังแรงดึงดูดตรงนี้ ดึงดูดเข้ามาในชีวิตค่ะ รักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับรักที่ดีที่สุดค่ะ